ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
วันนี้วันสุดท้ายของปี 31 มกราคม
ทำไม
ก็ใช่ไง
มันยังไม่ถึงเวลาฉลองเอ๊ะ
มีบางคนเขาอาจจะฉลองไปแล้วด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าเขาฉลองเนี่ยเวลาในโลกไปเนี่ยกลมๆก็จริง แต่มันไม่ตรงกันหรอกนะ
งั้นแสดงว่าพวกเราก็ยังไม่ได้ฉลองอะสิ
ยังไม่ฉลอง
เก็บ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 น้ำลายเต็มแล้ว
และนั่นคือเหตุผลใน Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับ เราฉลองปีใหม่ในวันและเวลาที่มันเป็นช่วงๆไม่เท่ากันนะครับ คนนั้นก่อนแล้วเราแล้วคนนั้นก็ตามหลัง ไปดูเลย
Did you know?
อย่างที่เราเคยรู้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับว่า โลกหมุนรอบแกนสมมุติที่พาดผ่านระหว่างขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ โดยมีทิศทางการหมุนจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก การที่โลกมีลักษณะคล้ายทรงกลม และหมุนรอบตัวเองนี้เอง ที่ทำให้เกิดการขึ้นหรือตกของดวงอาทิตย์ เกิดกลางวันและกลางคืน ซึ่งหมายความว่าในแต่ละพื้นที่ของโลกจะมีเวลาไม่ตรงกัน ตัวอย่างง่ายๆ คือ โลกหมุนจากประเทศเมียนมามาทางประเทศไทย พระอาทิตย์จึงขึ้นที่ประเทศไทยก่อน แต่ แล้วใครเป็นคนจัดโซนเวลาบนโลกว่าประเทศนั้นห่างจากประเทศนี้กี่ชั่วโมง และเขามีวิธีการจัดอย่างไรคำตอบก็คือในปี 1884 มีประเทศทั้งหมด 25 ประเทศจากทั่วโลก ได้ทำการประชุมทำข้อตกลงกันที่จะแบ่งเขตเวลาของโลกออกเป็น 24 เขต โดยมีการลากเส้นสมมุติจากขั้วโลกเหนือไปที่ขั้วโลกใต้ เพื่อใช้เปรียบเทียบเวลาระหว่างประเทศต่างๆ เส้นเปรียบนั้นเรียกว่าเส้นลองติจูดหรือเส้นเมริเดียน เส้นลองติจูดเส้นแรกถูกลากผ่านเมืองกรีนิชที่ประเทศอังกฤษครับ มีค่าเป็น0 องศา จากนั้นที่ประชุมได้เพิ่มเส้นจากจุดนี้เข้ามาอีก 23 เส้น รวมทั้งหมดเป็น 24 เส้น จาก 360 องศารอบโลก นั่นหมายความว่า แต่ละเส้นจะห่างจากเส้นที่อยู่ติดกัน 15 องศา ซึ่งได้จากการเอา 360 หาร 24 หรือนับเป็นเวลาก็คือ 1 ชั่วโมงนั่นเอง ส่วนประเทศไทยจะอยู่ที่ราว 105 องศาจากเมืองกรีนิชไปทางตะวันออกครับ หากหารด้วย 15 ก็จะได้เป็นเส้นแบ่งเวลาเป็นเส้นที่ 7 นั่นหมายความว่า เวลาในประเทศไทยจะล้ำหน้าเวลาในเมืองกรีนิชของประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นเวลามาตรฐานอยู่ประมาณ 7 ชั่วโมงนั่นเอง ส่วนประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลอย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซีย ก็จะมีเส้นเมริเดียนหลายเส้นพาดผ่าน นั่นหมายความว่า ทางฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของประเทศนั้นๆ ก็จะมีระยะเวลาห่างกันเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว
อ่ะปิดรายการ
และนี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ครับ
แต่ว่าก่อนจะปิดนะคะ กรุงเทพสู่เมืองคาร์บอนต่ำช่วยกันนะคะ ปลูกต้นไม้เยอะๆปล่อยของเสียน้อยๆแล้วก็ปิดน้ำปิดไฟ
ค่ะ อืม
ปรับ
พฤติกรรม
พฤติกรรม
อย่าให้เหมือนจ้อนะคะ เหมือนกรุณาดีกว่า
ปีใหม่ค่ะ เริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆ ปรับพฤติกรรมหรือว่าจะปรับใจทำอะไรก็ได้
Wrong
แต่ว่าติดตาม Did You Know ต่อไปพวกเรา3คนยังอยู่
พฤติกรรมนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ดู Did you know คุณรู้หรือไม่
ใช่แล้วค่ะ
bye bye ค่ะ Happy New Year
Happy New Year.
Did you know?